ถิ่นของทีมเรือใบสีฟ้าสามต่อสอง
ช่องนี้อ่าครับโอกาสทองของทางห้อยเบียร์ให้แฮร์รี่เคนหนึ่งศูนย์ที่สเปอร์เคยครับโอ้โหพลาดจะได้ของทางซิตี้
ยิงสองร้อยลูกในพรีเมียร์ลีกครบได้ด้วยจำนวนนัดที่น้อยกว่าใครเพื่อนเลยนะครับในประวัติศาสตร์ด้วยดูครับโรดี้ครับให้มาลูกนี้ จะจ่ายให้ลุยส์นะครับแต่ว่าโอ้โหต้องชมฮอยเบียร์นะครับนี่อ่านรอเลยครับจ้องเลยฮะแล้วก็แซงมาฉกแถมขืนตัวแล้วจ่ายไม่ให้เคนได้แบบไม่ต้องจับเลยครับยิงสวนเอเดซอนเข้าไป
อืม ตัวขยับเข้าจ้องคอยที่จะบีบอยู่นะครับ หาครับเจ้าถิ่นได้โอกาสก่อนแล้วก็ขึ้นนำไปก่อนจากที่บอกว่า ทอง
นะครับเป็นตำนานสโมสรไปเรียบร้อยครับแฮร์รี่เคนดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลครับ